Haggaye บทที่1เร่งเร้าประชาชนให้สร้างพระวิหาร ในวันที่1เดือนที่6ปีที่2แห่งรัชกาลพระราชาดาริอัส พระวจนะของพระเจ้า มาโดยทาง Haggaye ผู้เผยพระวจนะ ถึงเซรุบบาเบล บุตรเชอัลทิเอลผู้ว่าราชการเมืองยูดาห์ และถึง Joshua บุตรเยโฮชาดัก มหาปุโรหิตว่า พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่า ประชาชนเหล่านี้กล่าวว่า เวลาที่จะสร้างพระวิหารของพระเจ้านั้นยังมาไม่ถึง และพระวจนะของพระเจ้าจึงมาถึงโดยทาง Haggaye ผู้เผยพระวจนะว่า ถึงเวลาแล้วหรือที่ตัวเจ้าเองอาศัยอยู่ในบ้านที่มีไม้บุ แต่ส่วนพระนิเวศนี้ทิ้งให้พังทลาย เพราะฉะนั้นบัดนี้ พระเจ้าจอมโยธาจึงตรัสว่า จงพิจารณาดูว่าเจ้ามีความเป็นอยู่อย่างไร เจ้าหว่านมาก แต่เกี่ยวน้อย เจ้ารับประทานแต่ไม่เคยอิ่มเจ้าดื่มแต่ก็ไม่เคยหายอยาก เจ้านุ่งห่มแต่ก็ไม่มีใครอุ่น ผู้ที่ได้ค่าจ้างก็ได้ค่าจ้างมาใส่ถุงที่มีรู พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่า จงพิจารณาดูว่าเจ้ามีความเป็นอยู่อย่างไร พระเจ้าตรัสว่า จงขึ้นไปที่เนินเขาและนำไม้มาสร้างพระนิเวศ เราจะมีความพอใจพระนิเวศนั้นและเรา จะได้รับเกียรติ เจ้าทั้งหลายหวังได้มากแต่นี่แน่ก็ได้น้อย และเมื่อเจ้านำผลมาบ้านของเจ้า เราก็เป่ามันไปเสีย พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นเล่า ก็เพราะนิเวศของเราพังทลายอยู่ฝ่ายเจ้าต่างก็สารวนอยู่กับเรื่องบ้านของตน เพราะฉะนั้นท้องฟ้าที่อยู่เหนือเจ้าจึงยั้งน้ำค้างไว้เสีย และโลกก็ยึดพืชผลของมันไว้เสีย และเราก็เรียกความแห้งแล้งมาสู่แผ่นดินและเนินเขา มาสู่ข้าวเหล้าองุ่นและน้ำมันมาสู่สิ่งต่างๆซึ่งดินอำนวยผล สู่มนุษย์และสัตว์และมาสู่ผลงานซึ่งมือกระทำไว้ แล้วเซรุบาเบล บุตรเชอัลทิเอล และ Joshua บุตรเยโฮสดักมหาปุโรหิต พร้อมกับประชาชนทั้งปวงที่เหลืออยู่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาทั้งหลาย และถ้อยคำของ Haggaye ผู้เผยพระวจนะเพราะว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาทั้งหลายได้ทรงใช้ท่านมา และประชาชนก็เกรงกลัวพระเจ้า แล้ว Haggaye ทูตของพระเจ้าจึงกล่าวแก่ประชาชนตามกระแสรับสั่งของพระเจ้าว่า พระเจ้าตรัสว่า เราอยู่กับเจ้าทั้งหลาย และพระเจ้าทรงเร้าใจเซรุบาเบลบุตรเชอัลทิเอลผู้ว่าราชการเมืองยูดาห์และทรงเร้าใจของ Joshua บุตรเยโฮสดักมหาปุโรหิต และเร้าใจประชาชนทั้งปวงที่เหลืออยู่นั้น เขาทั้งหลายก็มาสร้างพระนิเวศของพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าของเขาทั้งหลายณวันที่24ของเดือนนั้นในเดือนที่6 Haggai บทที่2ศักดิ์ศรีของพระวิหารหลังใหม่ ในปีที่2แห่งรัชกาลพระราชาดาริอัสณวันที่21เดือนที่7พระวจนะของพระเจ้ามาโดยทาง Haggai ผู้เผยพระวจนะว่า จงกล่าวแก่เซรุบาเบลบุตรเชอัลทิเอลผู้ว่าราชการเมืองยูดาห์ และแก่ Joshua บุตรเยโฮสดักมหาปุโรหิต และแก่ประชาชนที่เหลืออยู่เถิดว่า ใครบ้างที่เหลืออยู่ท่ามกลางพวกท่านนี้ที่เห็นพระนิเวศนี้ ครั้งเมื่อมีสง่าราศีเดิมนั้น บัดนี้ท่านเหล่านั้นเห็นเป็นอย่างไร มองดูแล้วเปรียบกันไม่ได้เลยใช่ไหม พระเจ้าตรัสว่าโอ เซรุบาเบลเอ๋ย แม้กระนั้นก็ดีจงกล้าหาญเถิด โอ เยชูวาบุตรเยโฮสดักมหาปุโรหิตเอ๋ย จงกล้าหาญเถิด ราษฎรทั้งสิ้นเอ๋ย จงกล้าหาญเถิด พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าจงทำงานเถิดเพราะเราอยู่กับเจ้า ตามคำสัญญาซึ่งเรากระทำไว้กับเจ้าเมื่อเจ้าทั้งหลายออกจากอียิปต์ วิญญาณของเราอยู่ท่ามกลางเจ้า อย่ากลัวเลย พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่า อีกสักหน่อยเราจะเขย่าท้องฟ้าและโลก ทะเลและแผ่นดินแห้งอีกครั้งหนึ่ง เราจะเขย่าประชาชาติทั้งสิ้น เพื่อทรัพย์สมบัติของประชาชาติทั้งสิ้น จะได้เข้ามา เราจะบรรจุนิเวศนี้ให้เต็มด้วยสง่าราศี พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เงินเป็นของเราและทองคำเป็นของเรา พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า สง่าราศีของพระนิเวศครั้งหลังนี้จะยิ่งกว่าครั้งเดิมนั้น พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า และเราจะให้เกิดความสมบูรณ์พูนสุขในสถานที่นี้ ตำหนิความไม่ซื่อสัตย์ของประชาชน เมื่อวันที่24เดือนที่9ในปีที่2ของรัชกาลดาริอัส พระวจนะของพระเจ้ามาถึง Haggai ผู้เผยพระวจนะว่า พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่า จงถามบรรดาปุโรหิตในธรรมบัญญัติเถิดว่า ถ้าผู้ใด ยกชายเสื้อคลุมที่พกห่อเนื้อบริสุทธิ์ไป หากว่าชายเสื้อตัวนั้นไปถูกขนมปังหรือแกงหรือเหล้าองุ่นหรือน้ำมัน หรืออาหารใดๆ สิ่งนั้นจะพลอยบริสุทธิ์ไปด้วยหรือไม่ ปุโรหิตตอบว่า ไม่บริสุทธิ์ แล้ว Haggai จึงถามว่า ถ้าคนหนึ่งคนใดที่มลทินเพราะไปถูกศพมา แล้วมาถูกสิ่งเหล่านี้เข้า สิ่งเหล่านี้จะมลทินไปด้วยหรือไม่ ปุโรหิตตอบว่า สิ่งเหล่านี้ก็มลทินไปด้วย Haggai จึงตอบว่า พระเจ้าตรัสว่าในสายตาของเราชนชาตินี้เป็นอย่างนั้น และประชาชาตินี้ก็เป็นอย่างนั้น ผลงานทุกอย่างที่มือของเขากระทำเป็นอย่างนั้นด้วย และสิ่งใดๆที่เขาถวายบูชาที่นั่นก็เป็นมลทิน บัดนี้ จงพิจารณาดูเถิดว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง คือก่อนที่ศิลาก้อนหนึ่งจะวางซ้อนบนศิลาอีกก้อนหนึ่งที่ในพระวิหารของพระเจ้า ก่อนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เมื่อผู้ใดมายังกองข้าวคิดว่า จะตวงได้20 ถัง ก็มีแต่10 ถัง เมื่อผู้หนึ่งมาถึงบ่อเก็บน้ำองุ่น เพื่อตักเอา50 ถัง ก็มีแต่20 ถัง พระเจ้าตรัสว่า เราได้โจมตีเจ้าและผลงานของเจ้าด้วยให้ข้าวม้านและขึ้นรา และด้วยลูกเห็บ แต่เจ้าทั้งหลายไม่มาหาเรา ดูเถิด จงพิจารณาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คือวันที่24เดือนที่9คือตั้งแต่วันที่รากฐานแห่งพระวิหารของพระเจ้า จงพิจารณาดู ยังมีข้าวตกค้างอยู่ในยุ้งบ้างหรือ เถาองุ่นต้นมะเดื่อและต้นทับทิม กับต้นมะกอกเทศ ยังไม่เกิดผลหรือ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะอำนวยพรแก่เจ้า พระสัญญาของพระเจ้าซึ่งมีต่อเซรุบาเบล พระวจนะของพระเจ้ามาถึง Haggai เป็นครั้งที่สองเมื่อวันที่24ของเดือนนั้นว่า จงพูดกับเซรุบาเบลผู้ว่าราชการเมืองยูดาห์ว่า เรากำลังจะเขย่าท้องฟ้าและโลกอยู่แล้ว และเรากำลังจะคว่ำพระที่นั่งของบรรดาราชอาณาจักร เรากำลังจะทำลายเรี่ยวแรงของบรรดาราชอาณาจักรแห่งประชาชาติอยู่แล้ว และคว่ำรถรบกับผู้ขับขี่ม้าและผู้ขับขี่จะต้องล้มลง คือทุกคนจะต้องล้มลงด้วยดาบแห่งเพื่อนของเขา พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่า ในวันนั้น เราจะรับเจ้า โอเซรุบบาเบล บุตรเชอัลทิเอล ผู้รับใช้ของเราเอ๋ย พระเจ้าตรัสว่า เราจะกระทำเจ้าให้เป็นดังแหวนตรา เพราะเราได้เลือกสรรเจ้าแล้ว พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้แหละ